คอลัมน์กาแฟดำ ปฏิรูปประเทศ 5 โจทย์กับ 4 คำหลัก เมื่อวานได้เขียนถึงข้อเสนอตอบ 5 โจทย์ใหญ่ที่ท้าทายการสร้างอนาคตประเทศไทยของดร.วิรไท สันติประภพ อดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติ ซึ่งในวันนี้มีตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง เป็นเนื้อหาที่ท่านไปร่วมงานเสวนา Inclusive Green Growth Transition ในการประชุมประจำปี 2566 ของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.เมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งผมคิดว่าสามารถตอบคำถามที่ว่าเราจะสร้างสตอรี่ของประเทศไทยให้ทั้งคนไทยและต่างชาติได้เห็นอนาคตของประเทศนี้อย่างชัดเจน โดยการแก้โจทย์ใหญ่ 5 ประการอย่างไรบ้าง 3 ประการแรกได้กล่าวไว้เมื่อวาน คือเรื่องผลภาพหรือ productivity นิติรัฐ และการปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจัง ดร.วิรไทชี้ว่าโจทย์ประการที่ 4 คือการที่เราเป็นสังคมผู้สูงอายุ ไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบแล้ว แต่เราไม่มีความพร้อมในความหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการของภาครัฐที่ไม่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้ และเวลาที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ตลาดจะเล็กลงเรื่อยๆ เมื่อตลาดเล็กลง ความสามารถในการแข่งขันของประเทศก็จะลดลง ถ้ากลับไปเรื่อง productivity ในอีก 10 ปีข้างหน้า คนทำงาน 1 คน เขาต้องทำงานได้เก่งขึ้นมาก ถึงจะหารายได้มาเลี้ยงดูผู้สูงอายุ ทั้งผู้สูงอายุในครอบครัวที่เป็นทางตรง และต้องเสียภาษีเพื่อให้รัฐมาจัดสวัสดิการให้ผู้สูงอายุอื่นๆของประเทศ ถ้าเราไม่สามารถเพิ่ม productivity ได้อย่างจริงจัง ปัญหาสังคมผู้สูงอายุจะเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ประการที่ 5 การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ เวลาที่เรามองว่าจะรับมืออย่างไร ควรจะคิดถึงอันแรกคือต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือหากลไกที่จะมาออฟเฟสหรือชดเชยก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกไปให้เกิดผลกระทบน้อย แต่ที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยมากๆ และเรายังขาด คือ adaptation หรือการปรับตัว หรือการวางแผน รับมือ ปรับตัวให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ซึ่งจะมีปัญหาใหม่ๆ ที่จะกระทบต่อชีวิตของพวกเราทุกคน กระทบต่อวิถีการทำธุรกิจของทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากๆ คือเรื่องน้ำ ปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาดจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ และถ้าน้ำไม่มาตามฤดูกาล ภาคเกษตรก็จะถูกกระทบอย่างรุนแรง ปัญหาเรื่องน้ำใต้ดินก็จะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะถ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลหรือมีภัยแล้งยาวมากขึ้น น้ำในบางภูมิภาคก็มีแนวโน้มจะเป็นน้ำกร่อย เพราะมีความเค็มในดินสูง ซึ่งจะส่งผลต่อการทำเกษตรของคนจำนวนมาก เรื่อง adaptation จะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าเราไม่มีแผนการปรับตัวให้ดี คนที่เดือดร้อนมากที่สุด คือคนที่อยู่ฐานล่างของสังคม ซึ่งเขามีภูมิคุ้มกันค่อนข้างน้อย ไม่สามารถลงทุนในการปรับตัวได้ และในหลายภูมิภาคของโลกนั้น การแย่งน้ำถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามและเกิดขึ้นแล้วด้วย อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่อง geopolitics หรือภูมิรัฐศาสตร์ ใกล้ตัวมาก คือเรื่องพลังงาน อย่าลืมว่าประเทศไทยเราพึ่งพลังงานจากประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างมาก และมีสัดส่วนที่มาก ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นแหล่งพลังงานของเรา ก็เป็นพื้นที่ที่ประเด็นเรื่อง geopolitics กำลังเข้ามามีบทบาท ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นความเสี่ยงที่เราต้องบริหารจัดการ เมื่อตั้งโจทย์ 5 ข้อแล้ว ดร.วิรไทก็เสนอต่อว่า การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยต้องให้มุ่งเน้น 4 คำสำคัญ คำแรกคือคำว่า productivity หรือผลิตภาพ เราจะต้องแข่งขันด้วยผลิตภาพสูง ยิ่งถ้าเราเป็นสังคมผู้สูงอายุ เราจะเล่นเกมที่แข่งด้วยปริมาณไม่ได้ เราต้องเล่นเกมที่แข่งด้วยคุณภาพ ซึ่งเรื่องคุณภาพนั้น การทำอะไรก็ตามทุกอย่างที่เราทำ ทุกกิจกรรมเศรษฐกิจที่เราทำ ต้องให้พรีเมียม ต้องให้ value หรือคุณค่า กลับมาสูงกว่าแบบเดิม คำที่สองคือคำว่า inclusivity หรือการกระจายผลประโยชน์จากการพัฒนา จากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างทั่วถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เป็นปัญหาใหญ่มาก คือเรื่องความเหลื่อมล้ำ และความเหลื่อมล้ำก็จะมีหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเหลื่อมล้ำด้านทรัพย์ ความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ และความเหลื่อมล้ำด้านโอกาส คำที่3คือคำว่า immunity หรือภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเรากำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนรูปแบบใหม่ๆ ภูมิคุ้มกันจะมาจากหลายระดับ ในภาพใหญ่ของเศรษฐกิจมหภาค ก็ต้องคำนึงถึงเสถียรภาพของระบบการเงิน ระบบการคลังของประเทศ ในระดับครัวเรือน เราก็พูดถึงปัญหาหนี้ครัวเรือน ซึ่งบั่นทอนภูมิคุ้มกันของระดับครัวเรือนไป และเชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดความเครียดในสังคม อัตราการฆ่าตัวตายเพิ่มสูงขึ้นในช่วงโควิด คำที่ 4 อีกคำที่สำคัญไม่แพ้กัน คือ adaptability เราต้องมีความสามารถในการปรับตัว ระบบเศรษฐกิจจะต้องสามารถปรับตัวได้เร็ว เพราะถ้าเราเจอปัญหา เจอการเปลี่ยนแปลงจากข้างนอก แล้วเราไม่สามารถปรับตัวได้อย่างเท่าทัน เราจะงง เราจะไปต่อไม่ถูก และจะเกิดผลกระทบตามมาเต็มไปหมด แต่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้ ต้องมีการปฏิรูปภาครัฐอย่างจริงจัง การออกแบบเศรษฐกิจที่ก้าวต่อไปในอนาคต จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง productivity inclusivity immunity และ adaptability ซึ่งมีหลายเรื่องที่เราต้องทำ อย่างเช่นในเรื่องของภาครัฐ จะเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าเกิดภาครัฐไม่มีประสิทธิภาพ จะดึงผลิตภาพของทั้งเศรษฐกิจและสังคมไทยลง ซึ่งภาครัฐนั้นจะรวมไปถึงรัฐวิสาหกิจด้วย ถ้ารัฐวิสาหกิจไม่มีประสิทธิภาพดี จะเป็นต้นทุนของพวกเราทุกคนในการใช้ชีวิต เป็นต้นทุนของพวกเราทุกคนในการทำธุรกิจในประเทศไทย ภาครัฐจึงเป็นต้นตออันหนึ่งของ productivity หรือบริการต่างๆของภาครัฐ การขออนุญาตง่ายๆ ถ้าใช้เวลานาน ก็จะกลับมากระทบ productivity ของเอกชน และต้นทุนการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคน ถ้าภาครัฐไม่สามารถทำเรื่องใหม่ๆได้อย่างเท่าทัน ก็อย่าไปหวังว่าเราจะมี adaptability เราจะไม่สามารถปรับตัวได้ กฎหมายก็จะเป็นกฎหมายแบบเดิม ไม่สามารถทำให้เกิดการลงทุนรูปแบบใหม่ได้ หรือไม่เท่าทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้น หลายหน่วยงานมีปัญหาเรื่องการซื้ออุปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆ จะใช้ Cloud Computing แต่ละทีก็ไม่รู้ว่าจะไปตามพรบจัดซื้อจัดจ้างอย่างไร ไม่รู้จะเขียนสเปคแบบไหน ดังนั้นการปฏิรูปภาครัฐถือเป็นหัวใจสำคัญ และภาครัฐจะต้องให้ความสำคัญกับ demand หรือความต้องการ หรือผู้ใช้บริการของภาครัฐมากขึ้น ทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้ผู้ใช้บริการภาครัฐมีทางเลือก และมีสิทธิ์ในการกำหนดรูปแบบที่จะได้รับการบริการจากภาครัฐเพิ่มมากขึ้น เช่นการจัดทำงบประมาณของภาครัฐที่เราเผชิญอยู่ มักมีลักษณะเป็นเรื่องของการ supply driven หรือการกำหนดโดยอุปทาน คือทุกหน่วยงานจะมีว่าแต่ละปีจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ ในภาคการศึกษาเห็นชัดเจนมากกว่า เรามีโรงเรียนเล็กๆเต็มไปหมด เด็กเกิดน้อยลง แต่ยุบโรงเรียนไม่ได้ ครูก็มีปัญหา เพราะตำแหน่งมีน้อยลงตามจำนวนเด็ก คุณภาพก็เลยแย่ เพราะครูคณิตศาสตร์1คน อาจจะสอนคณิตศาสตร์หลายชั้น แทนที่รัฐบาลจะไปสนับสนุนโรงเรียน งบประมาณในเรื่องเงินเดือนครู ค่าบริหารจัดการ แต่เอางบประมาณเหมือนกันนี้มาให้ผู้ปกครอง และผู้ปกครองจะเป็นคนเลือกเอง ว่าจะส่งลูกไปโรงเรียนไหม อันนี้เป็นการใช้งบประมาณเพื่อให้ผู้บริการตัดสินใจได้ ถ้าโรงเรียนไหนที่ไม่พัฒนาหรือแข่งขันไม่ได้ ก็จะค่อยๆฝ่อตัวลง เพราะเขาไม่มีเงินเดือน ไม่มีค่าตอบแทนเพียงพอที่จะไปบริหารได้ ผู้ปกครองเองจะสามารถเลือกโรงเรียนที่คิดว่าตรงกับคุณภาพการศึกษาที่เขาต้องการให้ลูกหลานของเขาได้รับได้ ซึ่งจะทำให้เกิดการแข่งขันในระบบ ดังนั้นในด้านของภาครัฐจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นกับการปฏิรูปภาครัฐ รวมไปถึงการปฏิรูปกฎหมายต่างๆ และต้องรับฟังคนที่เป็นฝั่งผู้ใช้บริการให้มากขึ้น บางครั้งเราต้องมานั่งคิดว่าพาราไดม์หรือกระบวนทัศน์ของการพัฒนาพาราไดม์ในการทำนโยบายของเราควรจะต้องปรับอย่างไร เพื่อให้เห็นว่าเป็นการปรับใหญ่ ถ้ามีการคิดเรื่องที่เป็นสาระหลักๆ เพื่อปฏิรูปประเทศอย่างแท้จริง เราก็อาจจะพอยังมีความหวังสำหรับคนรุ่นต่อไปได้บ้าง คอลัมน์กาแฟดำ